นี่คือล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าทุกวันนี้หนึ่งในสามของอาหารทั่วโลกถูกทิ้งกลายเป็นขยะอาหาร แต่ว่าในทางกลับกันในทุกๆวันประชากรหนึ่งในเก้าของโลกกลายเป็นคนอดอยากไม่มีอาหารที่จะรับประทาน ถึงแม้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คนบางส่วนพยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารจากภาวะเศรษฐกิจ รวมถึงการไม่สามารถนั่งกินอาหารตามร้านได้ ซึ่งก็ส่งผลให้ปริมาณอาหารเหลือทิ้งลดลง แต่ในภาพใหญ่ก็ยังคงมีอาหารที่ถูกทิ้งจากผู้คนตลาดร้านค้าทุกวัน ซึ่งนี่ก็คือปัญหาสะท้อนว่าพวกเราละเลยต่อธรรมชาติ และความยั่งยืนของโลกครับ ท่านผู้ชมฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอเป็นเด็กผู้หญิงอายุเพียง ยี่สิบ ปี ที่เห็นความสำคัญของขยะ ซึ่งครอบคลุมถึงอาหารขยะ และคิดที่จะแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง และนำเรื่องนี้ไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกมาแล้ว ไปพูดคุยกับเธอเลยครับ น้องชมพู่เบญญาภาแช่มช้อยครับ สวัสดีคร
ดีค่ะ
ั บ เรียนให้ทราบนะฮะว่าน้องชมพู่นี้เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมแคมเปญ Better Living in สองพันสามสิบ ของทาง Electrolux ซึ่งก็เป็นโครงการที่ค้นหาเด็กรุ่นใหม่อายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ที่จะมาแชร์ไอเดียการเปลี่ยนแปลงที่ควรจะเกิดขึ้นในอนาคตที่ยั่งยืนครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทาง Electrolux เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญในการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับโลกนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับคนในยุคปัจจุบันหรืออนาคต และทาง Electrolux เองก็เชื่อว่า Gen Z คือกลุ่มคนที่จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ดีของบ้านนี้ที่เรียกว่าโลกของเราเนี่ยนะครับ เพื่อให้พวกเราอยู่กันได้นานอีก สิบ ปี และก็อีกยาวนาน ซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้นะเป็นผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในโครงการนี้นะฮะใช่ไหมครับน้องชมพู่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อายุแค่ ยี่สิบ ปีเองเหรอ
ใช่ค่ะยี่สิบค่ะ
ทำไม ไม่ได้บอกว่าหน้าแก่นะครับ
<laughs> ค่ะ
แค่สงสัยว่าอายุแค่ ยี่สิบ ปีเองแต่ทำไมถึงสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมนะน้องชมพู่ครับ
มันก็เริ่มจากว่าเราเนี่ยพบปัญหาในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็คิดว่าถ้าในอีกห้าปีสิบปีเนี่ยปัญหาเนี่ยมันยังอยู่แล้วแน่นอนว่ามันก็จะต้องแย่ขึ้นแน่นอน เราจะอยู่ในโลกนี้ยังไงถ้าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วชมก็คิดว่า ถ้าเราต้องการจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เราก็จะต้องเป็นคนที่เริ่มลงมือทำ แล้วชมก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัวที่เห็นชมแล้วก็อาจจะคิดว่าเออชมก็ทำได้ เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมดีจังเลยเอ่อเด็กรุ่นใหม่มาสนใจเรื่องเอ่อสภาพแวดล้อมของโลกมาร่วมรณรงค์ในเอ่อเพื่ออนาคต
ใช่ค่ะ
ที่ดีเพื่อลูกเพื่อหลานสืบๆต่อกันไปดีจังเลยตกลงน้องชมพู่ไปทำอะไรในแคมเปญเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ค่ะ
Better Living in ส สองพันสามสิบ ไปทำอะไรในนั้นครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยชมเห็นแคมเปญเนี้ยใน Facebook แล้วเราก็เข้าไปตอบคำถามในเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องการเป็นอยู่อย่างยั่งยืนค่ะ แล้วเราก็ได้รับเชิญให้ไปสัมภาษณ์ เข้ารอบสัมภาษณ์ไป แล้วก็ได้รับเลือกให้เป็น Youth Representative of Thailand ค่ะ
ตัวแทนเยาวชนจากประเทศไทย
ใช่ค่ะอ่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยชมไปแชร์ปัญหาเรื่องขยะเรื่องการเป็นอยู่
อ่า
แล้วเราก็คิดว่าเนี่ยถ้าปัญหาตรงเนี้ยมันไม่ได้รับการแก้ไข หรือว่าถ้ามันได้รับการแก้ไขในวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีผลดีต่อเราทุกๆคนด้วย แล้วก็ มันเริ่มจากตัวเราอะค่ะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆชมคิดว่าอยากจะให้ทุกๆคนน่ะมาช่วยกันลดขยะเริ่มได้ง่ายๆจากที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ปัญหาของประเทศไทยในความรู้สึกของน้องชมพู่เอ่อมีอะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องของขยะ ถ้าจะพูดถึงเอ่อตอนนี้เรามาสนใจเรื่องขยะพลาสติก
ใช่ค่ะ
มีบางคนเวลาไปสั่งน้ำในร้านอาหาร บอกขอน้ำมาปะปะไม่เอาหลอด เออเขาบอกไม่เอาหลอด มีคนที่เริ่มไม่ไม่อยากจะใช้หลอด ไอ้หลอดพวกนี้เขาเรียกอะไร
ไมโคร
ไมโครพลาสติก
ใช่
มีผู้ที่เริ่มมีการรณรงค์ไม่ใช้แล้ว
ค่ะ
ไอ้ไอ้พวกนี้มันมันมีผลอะไรยังไงในความรู้สึกของน้องชมพู่
ขยะพลาสติกนะคะถูกทิ้งลงทะเลเนี่ยเยอะมากปีหนึ่งแบบประมาณแปดล้านตันได้เลยแล้วหลอดที่เราใช้ทุกๆวันเนี่ยอย่างแค่ในอเมริกาประเทศเดียวเนี่ยห้าร้อยล้านหลอดต่อวันนะคะ
อู้
แล้วซึ่ง หลอดพลาสติกเนี่ยกว่าจะมันมันจะย่อยสลายอย่างเงี้ยค่ะใช้เวลานานกว่าแบบ เป็นร้อยปีสองร้อยปีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราใช้ประโยชน์จากมันแค่ครั้งเดียวแป๊บเดียวด้วยซ้ำมันเป็น
ไม่กี่นาที
ใช่มันเป็นมันกลายเป็นพลาสติก single use ซึ่ง พอมันเป็น single use แล้วก็ถูกทิ้งด้วยไม่ไม่ถูกวิธีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นขยะที่ลงทะเลไป มันก็จะไปเป็นขยะที่สัตว์เนี่ยเอาเข้าไปกิน ซึ่งมันก็เป็นปัญหามากๆที่แบบ มันเกิดจากตัวเราเอง
อืม
คนใกล้ตัวเราเองที่ ใช้ขยะพวกนี้แล้วไปกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ชมคิดว่าเราควรจะแก้ปัญหาเนี่ยที่ต้นเหตุก็คือด้วยตัวเรา
เอ่ออันอันนี้เห็นเห็นด้วยเลยเอ่อบางคนเดินเข้าไปในร้านเอ่ออาจจะร้านสะดวกซื้ออะไรที่ไหนก็แล้วแต่ไปซื้อเอ่อน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง ก็ใส่ถุงมาให้ อ่าหลังๆนี่อาจจะน้อยลงพอออกนอกร้านปั๊บก็เปิด แล้วถุงพลาสติก ทิ้งถังขยะหน้าร้านน่ะ
ใช่ ถูกค่ะ
ไม่กี่วินาทีเองถุงพลาสติกใบนั้นใช้ที่บอกว่า single use ก็คือการใช้เพียงครั้งเดียว แต่ว่าเป็นการใช้ที่สั้นมากๆแล้วทิ้งเลยอ่ะไม่กี่วินาทีอันนี้เป็นเรื่องที่น่าหดหู่มากเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้มันก็ควรจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องรณรงค์ช่วยกันใช่ไหม
แล้วก็ทิ้งเลยถูก ใช่ค่ะ
เอาไมโครไมโครพลาสติก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่อง
อืม
fast fashion ด้วยเหมือนกันค่ะ อย่างเสื้อผ้าเราทุกวันเนี้ยขยะจากวงการแฟชั่นน่ะเพิ่มขึ้นมากจากสมัยก่อน
อืม
เราเนี่ยซื้อเสื้อผ้ามาใส่ครั้งสองครั้งแล้วเราก็เปลี่ยน แล้วก็มันมันไปไม่ถูกที่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นขยะซึ่งมันใช้เวลาย่อยสลายนานมากๆ แล้วก็มันเป็นปัญหาใหญ่ต่อโลกค่ะ ปัญหาขยะกับ fast fashion
Fast fashion นะฮะแฟชั่นที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว น้องชมพู่เองได้เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิต ยังไงบ้าง อย่างที่บริษัทของอาเองนี่ก็เราเราก็พยายามรณรงค์ในเรื่องวัสดุ
ค่ะ
reuse คือใช้ซ้ำนะ
ค่ะ
ถุงผ้า
ค่ะ
เวลาเดินเข้าไปเนี่ยจะซื้อของอะไรเนี่ยไม่ไม่ต้องเลยเนี่ยเอานะขออนุญาตโชว์นิดนึงเนี่ยฮะ Green Bag by สองพันยี่สิบ นะครับ ข้างหลังมีฝ่ายอาร์ตทะเลนนิดหน่อยครับเขาบอกว่าถุงอื่นๆของฉันอะหลุยส์วิตตองนะจ๊ะ <laughs> My other bags are Louis Vuitton นะครับอันนี้อันนี้เราก็แจกนะฮะเพื่อให้พนักงานเนี่ยเอาเอาไปใช้
ค่ะ
อย่างชมพู่เองเนี่ยใช้ชีวิต ที่จะปรับปรุงให้เข้ากับสภาพในปัจจุบันที่ควรจะมีการแก้ไขยังไง
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ